ถ้าเจอว่าน้องแทะตัวเองเลียตัวเองบ่อยๆนะคะ แล้วมีคราบน้ำลาย มีคราบหนองเกิดขึ้น ขนแข็งๆเมื่อไหร่นะคะ รีบพามาหาหมอทันทีนะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเล็กในช่อง Vet and Pet Story นะคะ วันนี้หมอมีเกี่ยวกับเรื่องของโรคผิวหนังนะคะ ในสัตว์เลี้ยงที่เจอได้บ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะน้องหมานะคะ ที่เจอว่าจะเป็นปัญหาของการอักเสบของผิวหนังแบบนี้เจอได้บ่อยมากๆนะคะ ที่คลินิกของหมอเนี่ยก็ต้องรักษาโรคนี้เนี่ยเป็นประจำนะคะ นั่นก็คือตัวโรคผิวหนังที่มีชื่อว่า hotspot นะคะ หรือถ้าภาษาทางแพทย์นิดนึงนะคะ ก็คือ pyotraumatic dermatitis นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นผิวหนังที่เกิดการอักเสบเนี่ยโน้มนำมาจากการคันนะคะ แต่สาเหตุของการคันเนี่ยก็จะมีอยู่หลากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ มีสาเหตุอะไรบ้างนะคะที่จะทำให้น้องคันนะคะ ก็หลักๆเลยนะคะที่เจอได้บ่อยมากๆเลยก็คือปรสิตภายนอกนะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าเห็บหมัดเนี่ยเป็นของที่คู่กับน้องหมาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องหมาของใครเนี่ยมีเห็บหมัดนะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะ ที่น้องจะเกิดการคันขึ้นนะคะ ต่อมาสาเหตุที่สองที่พบเจอได้นะคะ ก็คือการที่เขามีขนที่ยาวนะคะ พันธุ์ที่มีขนยาวแล้วไม่ค่อยได้อาบน้ำหรือว่าเกิดเป็นลักษณะสังกะตังเกิดขึ้น น้องก็จะมีอาการคัน แล้วก็จะเริ่มแบบแทะตัวเองนะคะ ต่อมานะคะ อย่างที่สามก็คือการแพ้นะคะ โน้มนำมาจากการแพ้ไม่ว่าจะเป็นแพ้จากสภาพแวดล้อมต่างๆ แพ้อาหาร แพ้ที่เขาไปสัมผัสอะไรมานะคะ คือโน้มนำจากภาวะการแพ้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มคัน แล้วก็เริ่มเลียกัดแทะตัวเองนะคะ และสาเหตุอีกอันนึงที่พบได้บ่อยเหมือนกันนะคะ ก็คือเกาบริเวณหูหรือคอนะคะ ตรงตรงแถวโคนหูนะคะ ซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากการติดเชื้อที่ใบหูหรือการติดเชื้อที่ข้างในช่องหูร่วมด้วยนะคะ พวกนี้ก็เป็นสาเหตุหลักๆที่มีโอกาสที่จะเจอได้บ่อยนะคะ อาการที่เราพบเห็นได้แบบเจ้าของสังเกตเห็นชัดเลยนะคะ ก็คือน้องจะพยายามเลียนะคะ พยายามแทะตัวเองนะคะ จากที่แบบมีรอยโรคเล็กๆนะคะ ก็มันขยายวงกว้างขึ้น ขนตรงบริเวณที่น้องเลียหรือแทะตรงนั้นเนี่ย มันก็จะแข็งขึ้นนะคะ แล้วจะพบว่าที่บริเวณโคนขนหรือข้างล่างของขนที่เป็นก้อนแข็งๆนั้นน่ะ ก็คือมีคราบหนองนะคะ แพ็คแน่นอยู่ แล้วทำให้ น้องเนี่ยรู้สึกคันมากขึ้น เพราะว่าน้ำลายเขาเนี่ยมันทำให้บริเวณที่เขาคันเนี่ยมันอับชื้นนะคะ พออับชื้นก็ยิ่งแต่คันมากขึ้น เขาก็ยิ่งแต่เลียเนี่ยแทะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนบางตัวนะคะหมอเจอว่าเขาแทะจนแบบเนื้อเนี่ยมันตรงผิวหนังของเขาเนี่ยมันแบบหายไปไปลึกเลยนะคะ จนกลายเป็นการอักเสบที่แบบลึกขึ้นนะคะ บางตัวก็มีการติดเชื้อของแบคทีเรียแทรกซ้อนจนกลายเป็นการติดเชื้อที่ผิวหนังชั้นลึกนะคะ ซึ่งต้องใช้เวลารักษานานนะคะ ทีนี้เนี่ยพอถ้าเจ้าของเริ่มสังเกตเห็นแล้วนะคะ ว่าน้องมีอาการคันหรือแทะตัวเองบริเวณใดบริเวณหนึ่งมากกว่าปกตินะคะ จนเกิดมีเหมือนคราบน้ำลายเหนียวๆนะคะ แล้วก็หนองนะคะ ขนเริ่มแข็งขึ้นพวกนี้นะคะ แสดงว่าเริ่มมีปัญหาของฮอตสปอตเกิดขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งต้องรีบพามาหาหมอนะคะ ถ้าพามาหาหมอเร็วเนี่ย โอกาสที่เขาจะต้องแบบกินยาแบบระยะเวลานานเนี่ย ก็จะลดลงนะคะ ถ้าสมมติว่าเราพามาหาหมอช้า โอกาสที่เขาจะต้องกินยาเป็นเดือนๆนะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ อพอพามาหาหมอเนี่ย หมอจะมีวิธีการสังเกต วินิจฉัย แล้วก็จัดการกับการเกิดโรคนี้ยังไงนะคะ หมอก็จะดูก่อนว่าน้องเป็นการติดเชื้อแบบไหนนะคะ แบบแรกก็คือการอักเสบติดเชื้อที่ผิวหนังชั้นตื้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเกิดจากการที่เขาคันแล้วเขาก็แทะเขาก็เลียใช่ไหมคะ แล้วก็มีการติดเชื้อแบคทีเรียที่ที่ผิวหนังชั้นตื้นธรรมดาทั่วไปนะคะ หมอก็จะทำการโกนขนทำความสะอาดนะคะ เป็นอันดับแรกเนาะ น้องบางตัวเนี่ยเจ็บมากจะไม่ยอมให้ทำเลย อาจจะถึงขั้นต้องแบบมีการบังคับกันหรือให้ยาลดปวดก่อน หรือบางตัวอาจจะต้องแบบมีให้ยาซึมก่อนเลยนะคะ พอโกนขนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำการล้างทำความสะอาดแผลนะคะ โดยจะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อเฉพาะที่เป็นพวกน้ำยาอย่างเช่นคลอเฮกซิดินไดลูทต่างๆนะคะมาทำการเช็ดล้างแผลนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ดูว่าถ้าเกิดเป็นคือเป็นการติดเชื้อที่ที่แค่ชั้นชั้นตื้นๆนะคะ ก็หมอก็จะจ่ายยาเกี่ยวกับยาทาเป็นต้นนะคะ และก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องพยายามนะคะ ลดอาการคันให้ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่ได้มีการติดเชื้อที่รุนแรงนะคะ ก็คือไม่มีลักษณะของการติดเชื้อแบคทีเรียที่ลุกลามไปทั่วตัวนะคะ หมอก็จะอาจจะจ่ายยาลดคันนะคะ เกี่ยวกับพวกยาลดอักเสบเป็นพวกกลุ่มสเตียรอยด์ได้นะคะ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพื่อให้น้องลดอาการคันลงให้เร็วที่สุดนะคะ หลังจากนั้นก็ต้องให้เจ้าของเนี่ยช่วยดูนะคะว่าน้องเนี่ยเกามากไหมหรือแทะมากไหมนะคะ เราต้องพยายามหยุดตรงนั้นด้วยการใส่ collar นะคะ ถ้าเกิดเป็นบริเวณที่อื่นที่ไม่ใช่คอเนี่ยใส่ collar ได้เลย แต่ตรงบริเวณที่จัดการยากมากก็คือบริเวณคอ เพราะว่าพอเราใส่ collar ก็คือมันก็เสียดสีแผลเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะฉีดนะคะ ยาลดคันให้เขาสักช็อตหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีอาการคันลดลง โอกาสที่เขาจะดีขึ้นนะคะ ก็รวดเร็วขึ้น แล้วก็ต้องพยายามที่จะล้างด้วยตัวเองด้วยนะคะ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆที่หมอให้ไป แล้วก็เป็นอาจจะเป็นยาทานะคะ พวกนี้ก็คือจะไม่ค่อยลามนะคะ ก็รักษาเฉพาะที่ไม่นานประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็ดีขึ้นนะคะ แต่แบบที่สองถ้าเกิดว่าเจ้าของพามาหาหมอช้านะคะ เกิดอะไรขึ้น ก็จะมีการติดเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังชั้นลึกก็จะเป็นตุ่มๆตุ่มๆนูนนูนนูนขึ้นมานะคะ แดงนะคะ อักเสบชัดเจน พวกนี้จะต้องใช้การกินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียร่วมด้วยนะคะ โดยปกติแล้วก็จะเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียในกลุ่มของ Staphylococcus นะคะ แบคทีเรียพวกนี้ก็คือถ้าโดยปกติก็จะมียาพื้นฐานที่จะเลือกใช้อยู่แล้วนะคะ เกี่ยวกับแบคทีเรียกลุ่มนี้ แต่ถ้าในกรณีที่เรารักษาด้วยยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียพื้นฐานที่เราเคยใช้แล้วเนี่ยไม่ได้ผลก็อาจจะมีการพิจารณาเรื่องของการเพาะเชื้อแบคทีเรียร่วมด้วยก็จะทำให้เรารักษาได้ถูก วิธีหรือว่าให้ยาได้ถูกกับตัวเชื้อมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนวิธีอื่นๆในการรักษาช่วยจัดการเรื่องของแผลเนี่ยก็ทำใกล้เคียงกับแบบแรกนะคะ ก็คือโกนขนทำความสะอาดนะคะ เช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องให้ยาลดคันในกลุ่มสเตียรอยด์เนื่องจากว่าการคันส่วนมากที่เกิดขึ้นเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ ผิวหนังชั้นลึกแทรกซ้อนเข้ามา พอเราให้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะกำจัดที่สาเหตุตรงนี้เนี่ยน้องก็จะคันลดลงเองนะคะ ก็ไปเน้นในเรื่องของการลดปวดแล้วก็ป้องกันไม่ให้น้องเลียหรือแทะมากขึ้นในการใส่คอลล่านะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะคะสังเกตนะคะ การ อักเสบของผิวหนังนะคะของน้องหมาน้องแมวนะคะ ที่เจอได้บ่อยโดยเฉพาะน้องหมานะคะ ถ้าเจอว่าน้องแทะตัวเองเลียตัวเองบ่อยๆนะคะ แล้วมีคราบน้ำลาย มีคราบหนองเกิดขึ้นขนแข็งๆเมื่อไหร่นะคะ รีบพามาหาหมอทันทีนะ ถ้าเราพามาเร็วโอกาสที่เราจะต้องดูแลเขานานเป็นเดือนๆเนี่ยมันก็น้อยลงเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพบกันในคลิปถัดไปนะคะ กับสาระดีๆอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ